ให้ครับมาสู่ช่อง บ่าวนกก็ครับสิครับ และนี่ครับ โอ้โห อัปเดตล่าสุดครับ สนามตะกร้อครับ ให้สีครับ ตอนนี้ก็อยู่ที่ภายในโรงเรียนบ้านตะกอครับสิครับ ครับ ไหนครับ ครับ ฟุตบอลทุกวันครับ วัยรุ่นอ้อนักเตะก็ครับ เห็นไหมครับ นี่ครับ เป็นไทยครับ นี่ครับ เป็นไทยหมานคนครับ เอซี เป็นไทยครับ คนครับ เห็นไหมครับ ดูครับ ครับ อัปเดตสนามตะกร้อโรงเรียนครับ นี่ครับ เห็นไหมครับ ครับ โอ้โห เอซี ครับ โรงเรียนครับ นี่ครับ อันนี้ลาครับ เอซีคนครับ นะครับ ก็คือบอลทุกวันครับ นี่ครับ ก็ครับ ไหนก่อนครับ ผมก็เคยเตะก็ที่โรงเรียนบ้านบึงครับ นี่ครับ เห็นไหมครับ ครับ เห็นไหมครับ บักครับ เอซี ครับ เห็นไหมครับ นี่ครับ ครับ นั่นตรงนี้ครับ ครับ เขาอับหน้าช่องสายสารตาทีครับ เรียกเวลา 10 นาฬิกาครับ นี่ครับ ครับ เห็นไหมครับ ที่ ครับ ครับ โอ้โห ไหนดีครับ เป็นทางบอกครับ นี่ครับ ไหนเด็ก ตัวนี้ต้นพัดว่าอายุ 56 ปีครับ นี่ครับ นะครับ นี่ครับ ต้นเด็กที่ นี่ต้นถิ่นครับ นี่ครับ น้ำร้อนอ้อนั่งที่นี่ครับ มันเย็นครับ นี่ครับ ไปครับ คนครับ นะครับ โอ้ เอฟซี คนครับ น้ำเด็ก นะครับ โอ้โห เอฟซี เขาเอารถไถแดงครับ มาขายเอ็นนี้ครับ นี่ครับ คนครับ เป็นไงครับ เอฟซีครับ นั่นก็ครับ นะครับ คนครับ ดูครับ คนครับ โรงเรียนครับ ที่ครับ โรงเรียนครับ ต้นอยู่ของอ้นครับ ของไฟ อันนี้ขอกันครับ สิครับ นะครับ ไอ้ที่ นะครับ คำทัด นะครับ ครับ ลำทัด อันนี้ครับ คนครับ ดูกันด้วยครับ ไอ้ที่ คาสิครับ ไอ้เด้อครับ ชมห้องพักครูครับ ไอ้ที่ ครับ โอ้โห มีถังครับ ถังน้ำแข็งครับ ที่ครับ ไอ้ที่คนครับ หน้านานครับ ไอ้ที่คนครับ ที่ครับ ไอ้ที่คนครับ โอ้ คือได้ทั้งครูครับ นะครับ นะครับ ไอ้ที่ นี่ครับ นะครับ ดูข้างล่างครับ นี่ครับ โอ้ย ภายใน ข้างหน้าครับ ต้องทำค่าครับ ที่ครับ โอ้ย ครับ นะครับ ไฟครับ ครับ ไม่ดูนะครับ ไม่ครับ เท้าซ้าย แผ่นผาโซล่าคาทีครับ ไอที โอ้โห คนครับ คนครับ ที่โรงเรียนคาทีครับ ทางกวนประตูครับ เอาอัปเดตครับ ไอทีครับ กดไลค์กดแชร์กดเอ็นครับ อันที่นะครับ บ๊ายบายครับ ครับ คนครับ